น้องที่สอบตำรวจลองดูโจทย์ข้อนี้ดีๆ ข้อนี้เป็นหนึ่งข้อที่เรียกว่าเจอปุ๊บตอบปั๊บไม่เชื่อลองตอบดูครับ 5 4 3 2 1อ่ะตอบกันเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้อยู่ในขาวิชาความสามารถทั่วไป อยู่ในเรื่องที่เราเรียกว่าการให้เหตุผลครับน้อง เรื่องนี้ถ้า basic มากๆ มีเพียงแค่ 4 สูตรหลักเท่านั้น และข่าวดีของพี่บัสครับ ข้อนี้ได้แล้วได้เลย เพราะเดี๋ยวพี่บัสจะมีเทคนิคการจำให้ ดังนั้นอ่านโจทย์พร้อมพี่บัสครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนขยันนี่แล้วจะสอบติด ถ้าเอกเนี่ยสอบติดจะสรุปได้ว่าอะไร คราวนี้น้องหลายคนก็อาจจะแบบวาดรูปบ้าง เปรียบเปยบ้าง ลองดูมุมมองต่างๆ ความจริงมีสูตรลัดอยู่ กติกาเป็นอย่างนี้ครับ โจทย์เนี่ยเขาจะให้ก้อนแรก ก้อนนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นก้อนปฐมบทเลยเป็นก้อนหลักที่เราจะต้องรู้ ก้อนแรกเวลาเขาพูดอะไร เช่นคำว่าขยันคำว่าสอบติด เราจะติดต่างทันทีว่าไอ้นี่คือเบอร์1และไอ้นี่คือเบอร์2โอเคไหมครับ หลังจากนี้ถ้าเราพูดอะไรเราจะรู้ทันทีว่าขยันคือเบอร์1สอบติดคือเบอร์2แค่นั้นเอง คราวนี้โจทย์เขาก็จะถามแบบนี้ เช่นคำว่าเอกสอบติดคำว่าสอบติดเปรียบเสมือนเบอร์อะไรครับ สอบติดหน้าตาเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมสอบติดหน้าตาเหมือนกัน ดังนั้นก็จะเปรียบเสมือนเบอร์2เหมือนโจทย์ถามว่าแล้วถ้าเผื่อโจทย์เบอร์2ละข้อนี้ควรตอบอะไร น้องจะต้องรู้จักแผนผังนี้ครับ นี่จุดไฮไลท์เลยดูดีๆครับ นี่ตรงนี้นะ หากน้องเจอท่าลักษณะประมาณแบบนี้ ให้น้องตอบแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าโจทย์ให้เบอร์1มา ให้น้องตอบเป็นเบอร์2ครับ นี่โอเคป่ะ ให้1ตอบ2คราวนี้ถ้าเผื่อให้เป็นนิเฟส1คือพูดง่ายคือฝั่งตรงข้ามกับ1ตอบทันทีว่าไม่แน่ชัดครับ แล้วถ้าเผื่อโจทย์ให้เป็นเบอร์2น้องก็ตอบทันทีว่าไม่แน่ชัด และอันสุดท้ายครับน้องนิเฟส2ถ้าน้องเจอท่าแบบนี้น้องตอบทันทีคือนิเฟส1ครับอ่ะขออีกรอบหนึ่งหากเจอ1ตอบ2ครับน้อง หากเจอก้อนพวกนี้นิเฟส1หรือว่าเบอร์2เป็นไงครับน้องตอบไม่แน่ชัด และอันสุดท้ายคือนิเฟส2ตอบทันทีคือนิเฟส1แค่นี้แหละโอเคไหมครับ ดังนั้นน้องลองกลับมาดูที่โจทย์ครับนี่ลองดูโจทย์ข้อนี้ดูเขาบอกว่าถ้าเอกสอบติดแน่นอนโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเบอร์2ดังนั้นเมื่อเป็นเบอร์2ให้สูตรไปเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ตอบทันทีว่าไม่แน่ชัดหรือพูดง่ายคือตอบสรุปไม่ได้ ข้อนี้เลยตอบข้อ4ครับน้องแค่นี้แหละง่ายไหมง่ายเนอะอ่ะคราวนี้ลองดูอีกหนึ่งข้อครับเอาแบบไวๆนี่เรื่องคนรวยคนรวยเขาบอกว่าถ้าเป็นทหารนี่แล้วจะเป็นคนรวย ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ข้อสอบเฉยๆนะครับอ่ะคราวนี้ทหารเนี่ยเป็นเบอร์1คนรวยเนี่ยคือเบอร์2โอเคไหมจบไปแล้วเรียบร้อย คราวนี้ดูหน่อยว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ก็ถามว่าถ้าโทเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนรวยคำว่าไม่ได้เป็นคนรวยคืออะไรครับน้องไม่เป็นคนรวยคือตรงข้ามกับเบอร์2ก็คือนิเฟส2โอเคไหมครับ ดังนั้นโจทย์แค่อยากรู้ว่าให้ก้อนนี้มาเนี่ยควรตอบอะไรพี่บัสบอกกับเราไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเจอนิเฟส2แบบนี้นิเฟส2ต้องคู่กับนิเฟส1ดังนั้นนิเฟส1ในที่นี้คืออะไรครับน้องคือ1คือเป็นทหารนิเฟส1คือตรงข้ามคือไม่เป็นทหารข้อนี้เลยตอบเป็นเบอร์2ครับน้องแค่นี้แหละง่ายไหมง่ายมากๆดังนั้นอย่าลืม save อย่าลืมแชร์เก็บไว้โดยเฉพาะน้องที่สอบตำรวจนะครับคราวนี้ฝึกทุกวันเก่งขึ้นทุกวันลองมาดูโจทย์ข้อนี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่าน้องเจอโจทย์แบบนี้ ถ้าประมาณแบบนี้รู้เทคนิคเรียบร้อย ข้อนี้ควรตอบเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 หรือว่าเบอร์ 4 คอมเมนต์มาบอกพี่บัสนิดนึงเดี๋ยวเฉลยให้เป็นรายบุคคล ใครตอบถูกเดี๋ยวบอกถูก ใครตอบผิดเดี๋ยวทำการแก้ไขให้ และอย่าลืมอย่างที่พี่บัสบอกนะครับ คนที่สอบติดเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เก่งไปมากกว่าเราหรอก แต่คือคนที่เตรียมตัวอย่างถูกต้องเหมือนกับลูกศิษย์พี่บัสมากกว่า 20,000 คน ดังนั้นใครที่อยากสอบติดตำรวจภายในรอบเดียวอย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ